สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่า ด้วยสภาพอากาศด้วยหรือเปล่านะครับหรือเป็นการโดนรบกวนสัญญาณนะแต่จริงๆแล้วรบกวนสัญญาณก็ได้ลงโปรแกรมป้องกันไว้พอสมควรนะฮะ แต่ด้วยพลังของน้องไอซ์ก็อาจจะทำให้ผมขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ สัญญาณอาจจะไม่เสถียรก็ได้นะครับเพราะเธอแรงเหลือเกินนะครับ ใครก็มาแล้วพิมพ์ก็มาทักทายกันนะครับทุกท่านครับนะฮะ สวัสดีครับพี่วัชกรครับสวัสดีครับคุณพรชัยบุตรดีครับนะจริงๆก็ลงโปรแกรมกันแล้วนะเรื่องของการจะโดนรบกวนสัญญาณเนี่ยให้มันมีความเสถียรมากที่สุดแต่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะนะฮะน้องไอซ์เขาแรงเหลือเกินใช่ไหมพี่วัชกรนะครับคุณเลิกเปลี่ยนดีนะฮะคุณจิตติมาสวัสดีครับน้องแอร์สวัสดีครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะทุกท่านนะเคาะหน้าจอ2ครั้งก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้เข้ามายังกดไลค์ให้ผมไม่ครบเลยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคุณเลิกกดให้กันหรือยังครับคุณจิตติมากดหรือยัง น้องแอร์กดให้กันยังครับ คุณพรชัยพี่วัชกรกดให้กันหรือยังครับ นะฮะอ่ะโอเคนะฮะไลค์ก็ใกล้เคียงกับคนที่เข้ามาแล้วนะฮะ ทักทายกันนะฮะเดี๋ยวเราไปกันใหม่นะครับก็คงเอาเรื่องแรกก่อนดีกว่านะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของเนี่ยแหละฮะก็เป็นงานนะฮะเขาเรียกว่าเป็นดีลเด็ดนะฮะดีลเด็ดของทาง พรรคเพื่อไทยนะ นี่แหละที่จังหวัดสมุทรปราการที่ผมเคยพูดมาเสมอว่ามันเป็น swing state นะครับคือคนจังหวัดนี้เวลาเขาจะเลือกพรรคไหนเขาจะพร้อมใจกันเลือกนะฮะสมัยก่อนเนี่ยก็พรรคเพื่อไทยทั้งจังหวัดนะครับ สมัยต่อมาก็เป็นพลังประชารัฐทั้งจังหวัดนะครับรอบที่ผ่านมาก็เป็นสีส้มทั้งจังหวัดเนี่ยพี่วัชกรนะ เนี่ยแต่ถ้าพี่วัชกรเป็นไม่ได้พี่วัชกรคงอยากจะให้เป็นสีฟ้าทั้งจังหวัดนะ <laughs> แต่ครั้งนี้ขอให้เป็นสีแดงกลับมาทั้งจังหวัดแล้วกันนะครับทุกท่านครับนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคือมันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทำไมมันถึงต้องห่างกันไปหรือต้องปล่อยมือกันไประหว่าง เพื่อไทยนะไม่ใช่ฮะตระกูลอัศวเหมเนี่ยหรือปากน้ำเนี่ยกับทางภูมิใจไทยน่าจะเป็นเรื่องราวของนะฮะ ของเรื่องของเด็กๆอะฮะที่มันมีประเด็นปัญหาความรักร้าวร้าวฉานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เลยปล่อยมือจากทางภูมิใจไทยแล้วก็กลับมาอยู่กับเพื่อไทยนะครับผมการันตีได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอะสมุทรปราการนี่มีผมจำไม่ได้ว่า8หรือ10นะ8หรือ10เขตนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อไทยถ้าสมมุติอัศวเหมมาอยู่เพื่อไทยเนี่ยอย่างน้อยๆ5ที่นั่งน่าจะได้ครับนะฮะ ทักทายทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทยอยแล้วเข้ามา100 กว่าท่านแล้วใครเห็นอย่างไรนะครับว่าตรงนี้ผมถือว่าเป็นดีลเด็ดนะฮะดีลเด็ดนะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าที่บอกว่าเพื่อไทยมีแต่เลือดไหลออกเนี่ยเลือดไหลเข้าเนี่ยมีความหมายมีนัยยะนะทุกท่านนะเพราะว่าในส่วนของนะฮะ ใช่ครับแต่ก่อนก็คือตอนนี้ก็ยังเป็น8 เขตนะพี่วัชกรมาใหม่ครับคุณประดิษฐ์ทักทายนะครับเป็นอัศวเหมตอนนี้ก็เนี่ยที่ผ่านมาแค่ไปแพ้แค่นั้นเองครับอัศวเหมไปแพ้แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าด้วยกระแสความนิยมของพรรคส้มเนี่ยน่าจะไม่ได้กลับมาแล้วล่ะนะครับแล้วก็รวมถึงผมก็มารอลุ้นเนี่ยฮะว่าคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกเนี่ยนะฮะหรือคุณพระเอกหนังเราเนี่ยกรุงศรีวิไลจะไปอยู่นะฮะพรรคไหนอาจจะกลับไปเพื่อไทยเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะกรุงศรีวิไลสุทินเผือกเนี่ยนะครับนะฮะก็มีได้รับความนิยมอยู่ในเขตนั้นพอสมควรนะครับผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยด้วยกระแสพรรคส้มเนี่ยก็นั่นแหละครับก็กลายเป็นว่านะฮะคนรุ่นใหม่ตอนนี้สมุทรปราการเนี่ยมันเป็นชานเมืองใช่ไหมทุกท่านเป็นปริมณฑลเนี่ยติดกรุงเทพอ่ะ มันจะมีคนที่ คนทำงานเนี่ยนะฮะและมีหมู่บ้านจัดสรรมีคอนโดมีอะไรเกิดขึ้นเยอะนะฮะมันก็จะมีคนรุ่นใหม่หรือคนชนชั้นกลางนี่เข้าไปอยู่เยอะนะครับดังนั้นก็เลยมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับครั้งที่ผ่านมาก็เลยลุมไปเลือกส้มกันเยอะมากเยอะมากเยอะมากจนกลายเป็นว่ายกจังหวัดนะฮะแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะตระหนักรู้อาจจะไม่ทั้งหมดละครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าคะแนนเสียงส้มจะไม่ได้มาทั้งจังหวัดเหมือนเดิมนะฮะจะก็และอีกอย่างหนึ่งอัศวเหมน่าจะมาทวงความยิ่งใหญ่คืนได้ใช่ไหมครับคุณตีครับนะอัศวเหมเนี่ยน่าจะมาทวงความยิ่งใหญ่คืนได้และอีกอย่างหนึ่งอัศวเหมมาอยู่กับเพื่อไทยเนี่ยทำการบ้านดีๆเจาะให้ถูกๆเนี่ยเชื่อว่าบางทีเผลอๆเพื่อไทยในสมุทรปราการจะกลับมาทั้งจังหวัดนะฮะตรงนี้คุณสวัสดิ์มณีเนมน้องเมฆคนลึกลับนะฮะสวัสดีทักทายนะครับสวัสดีทักทาย300กว่าท่านนะฮะอยู่ด้วยกันตอนนี้306ท่านนะครับขอบคุณนะฮะเข้ามาแล้วมาพูดคุยกันวันนี้ก็จะเป็นทั้งการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องของนะฮะขึ้นหัวข้อเป็นการเมืองก่อนถ้าขึ้นเมื่อไหร่มีหน้าน้องไอซ์นี่ผมโดน report ตลอดเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าเอาเป็นการเมืองคุยกันไปก่อนนะใช่ไหมน้องแอร์นะฮะอ่ะมีอะไรบ้างครับในส่วนของเพื่อไทยเองนะครับ เพื่อไทยเองเนี่ยก็จะมีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยนะครับครั้งนี้เนี่ยจะวางยุทธศาสตร์กันอย่างไรนะครับเพื่อไทยในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ถามว่าคุณจุลพันธ์ขึ้นมาเนี่ยเหมาะสมไหมในความรู้สึกผมก็มองว่าเหมาะสมนะฮะที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแต่สำคัญที่สุดคุณ อุไรวันนะครับนะฮะหรืออุไรวันนี่น่าจะเป็นมาโมแฟมิลี่หรือเปล่านะทักทายคุณอุไรวันนะครับนะฮะ ทักทายนะฮะอัศเวเหมแพ้พรรคประชาชนที่ผ่านมาแพ้ครับสุรศักดิ์แต่ครั้งนี้คงจะไม่แพ้แล้วล่ะนะสุรศักดิ์ครั้งนี้ประชาชนอาจจะแพ้ก็ได้นะอัศวเหมเข้ามาอยู่เพื่อไทยแล้วนะ ครั้งนี้ก็น่าจะ กลับมาได้แหละนะมีบทเรียนตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมัน มีหลากหลายประเด็นครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะฮะตอนนี้อ๋อมาโมนะโอเคครับคุณโอเรวันนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหมู่บ้านเกิดขึ้นใหม่คอนโดเกิดขึ้นใหม่รวมถึงโรงงานมันมีเยอะในสมุทรปราการเนี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคนที่อายุยังไม่มากนะครับคนทำงานโรงงานต่างๆนานาเนี่ยบางคนก็มาปุ๊บก็มาซื้อบ้านตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนั้นนะฮะก็นิยมนะฮะนิยม พ่อของฟ้านะครับนะก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์โอ้โหตอนนั้นทั้งรูปหล่อเคยเป็นนักแสดงวาทกรรมก็เก่งพูดเก่งอะไรเก่งโอ้โหลุมมาให้นะฮะแต่สุดท้ายมาก็นั่นแหละครับสิ่งสุดท้ายมาในสิ่งที่ ในส่วนของพรรคส้มมาทำงานครั้งนี้เนี่ยผมถือว่าสอบตกนะฮะสอบตกเนี่ยคือสอบตกในเรื่องของอะไรครับก็สอบตกในการไปยกให้น้ำเงินขึ้นมาเป็นนายกนะฮะแล้ววันนี้ก็จะมาอ้างอะไรไม่ได้แล้วจะไปตรวจสอบใครมันพูดได้ไม่เต็มปากหรอกครับนะคุณจะมาตรวจสอบเรื่องอะไรล่ะตรวจสอบผู้กองธรรมนัสจะมาตรวจสอบอะไรแต่คุณก็ไปยกมือให้สีน้ำเงินไงสีน้ำเงินเขาก็จะเลือกใครขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้หรืออะไรก็ได้นะฮะคุณพูดไม่ได้เต็มปากใช่ไหมคุณธนกรถูกต้องไหมนะฮะแล้วเนี่ยมีนายกไว้ทำไมเนี่ย จริงๆนะทุกท่าน ทักทายทุกท่านนะครับเราก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรมาแสดงความเห็นร่วมกันนะฮะที่อยู่ด้วยกัน300กว่าท่านเนี่ยนะครับนะเอาเป็นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปค่อยเปิดครับแล้วก็เดี๋ยวรูปของน้ององน้องไอซ์ค่อยขึ้นทีหลังครับ <laughs> ขึ้นเมื่อไหร่คุณโดนรายงานตลอดเลยนะฮะเนี่ยคุณธนกรมองอย่างไรครับนะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆล่ะครับตอนนี้ก็นายกหนูเองก็นะฮะเรื่องของหวยเนี่ยขย่มเก้าอี้อนุทินนะธรรมนัสชิ่งไม่ได้หรอกครับถ้าหลักฐานมันไปถึงก็ว่ากันไปครับนะครั้งนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะสุดท้ายมานี่แหละขย่มมันไปขย่มกันมานี่แหละคะแนนเสียงตกกันหมดอ่ะไม่ว่าจะกล้าทำหรือภูมิใจไทยหรือประชาชนเองก็โดนสวนกลับนะฮะ จริงๆแล้วสุดท้ายมาเนี่ยเพื่อไทยจะกลับมาเยอะนะครั้งนี้ เล่นกันเองนะฮะซัดกันนัวรัวกันยับเนี่ยสุดท้ายเพื่อไทยจะมาจริงๆนะเนี่ยทุกท่านนะฮะในขณะนั้นส้มเป็นกระแสนิยมในวัยรุ่นใช่ครับคุณจิติมานะครับด้วยวาทกรรมด้วยนะครับแล้วก็ด้วยการสร้างภาพว่าเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีเหลือเกินนะครับเป็นคนที่จะมาสร้างความเท่าเทียมนะฮะ พระราดอนภาพเสรีภาพนะฮะโอ้โหทุกอย่างวาทกรรมมาเต็มหมดฮะแล้วก็รวมถึงเด็กรุ่นใหม่ที่นะฮะมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยก็ได้รับความฝันหวานว่าถ้าส้มขึ้นมาเป็นรัฐบาลเป็นนายกเนี่ยสิ่งที่จะทำเลยนั่นคือยกเลิกการเกณฑ์ทหารโอ้โหไอเด็กพวกนี้ก็ไม่อยากจะเกณฑ์ทหารสิครับไม่อยากแล้วนะฮะไม่อยากเกณฑ์ทหารแล้วต้องเลือกพรรคนี้แหละเราจะได้มีความหวังมันจะเป็นความหวังเราไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารโอ้โหสุดยอดนะนี่แหละคิดดูแล้วกันนะฮะ มีส้มต้องมีเทาเทาเต็มพรรคเลยครับนะมีส้มต้องมีเทานะฮะเทาเต็มพรรคเลยเหรอครับทุกท่านนะก็นี่แหละก็แล้วแต่ครับส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะมีเราไม่มีส้มครับนะผมไม่เอาด้วยพรรคนี้ยังไงก็ไม่เอานะฮะในความรู้สึกส่วนตัวนะ ครั้งหน้าถ้าสมมุติว่านะครับแดงเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยถ้าจะจับมือกับน้ำเงินผมไม่ติดนะจะจับมือกับประชาธิปัตย์ก็ไม่เป็นไรครับจะจับมือกับทางผู้กองธรรมนัสไม่เป็นไรครับถ้าไปจับกับส้มเนี่ยผมอาจจะทำใจลำบากนะฮะผมไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่า มุมก็คือทุกคนเนี่ยพยายามจะเล่นเกมในการโดดเดี่ยวเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พรรคนะฮะพรรคภูมิใจไทยพรรคส้มพรรคอะไรต่างๆนานาเหมือนจะร่วมมือกันแล้วก็ปล่อยโดดเดี่ยวเพื่อไทยนะฮะนะโอเคคุณอนุชาก็บอกผมก็ไม่เอาส้มนะฮะโอเคครับนะฮะคุณภาคภูมินะฮะสักทายนะครับภาคภูมิครับ คุณธนกรบอกว่าอะไรครับเนี่ย รัฐบาลชุดนี้ทำบุญมามากๆเงียบกันหมดใช่ครับเงียบนะฮะทำอะไรเงียบนะฮะแล้วก็ยังมีฝ่ายคุ้มไปช่วยอุ้มบุญให้เขาด้วยนะครับนะไปทำเรื่อง MOU กับทรัมป์เสียเปรียบทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิริกัญญาดันออกมาเป็นเหมือนโฆษกพรรคหรือเลขาพรรคนะฮะทั้งที่ตัวเองอยู่ประชาชนแต่ก็มาบอกว่าอนุทินเนี่ยสอบผ่านทำได้ดีมากในการเจรจาครั้งนี้โอ้โหทุกท่านคิดดูแล้วกันแล้วจะเลือกมันพวกมันไปเหรอครับเอาพวกมันไปครั้งนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องให้ผมบอกอะไรมากที่ผมออกมาพูดถึงเรื่องของส้มผมมาตีแผ่เรื่องของน้ำเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ผมอยากจะตอบท่านว่านี่แหละทำไมทุกท่านถึงต้องเลือกเพื่อไทยก็เพราะสิ่งนี้แหละครับทุกท่านนะ เลือกเพื่อไทยอย่างน้อยปากท้องทุกท่านก็จะอิ่มครับนโยบายบางอย่างมันอาจจะไปไม่สุดไปไม่ถึงแต่ให้รู้ไว้ว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่เอานโยบายมาใช้ได้จริงในหลายๆเรื่องนะครับมากกว่าทุกรัฐบาลครับนะฮะแล้วคุณไปดูนโยบายของพรรคส้มสิ300กว่าข้อเนี่ยมันอะไรที่จับต้องได้ไหมกินได้ไหมไม่มีทางครับสวัสดี600กว่าท่านนะครับ คุณวนิดาสุขศิลป์นะฮะสวัสดีนะครับ คุณภาคภูมิก็ทักทายไปแล้วคุณอนุชาด้วยนะครับทักทายกันแล้วนะฮะ วนิดาก็มีอะไรแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับทุกท่านครับถึงวันนี้เนี่ยนะฮะยุทธศาสตร์เพื่อไทยมันมีอะไรบ้างนะครับมันเป็นอย่างไรนะฮะอย่างที่หนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำนั่นคือการตรึงบ้านใหญ่ในหลายๆบ้านนะครับที่ก็น่าจะตรึงได้สำเร็จเหมือนที่ใครลือว่าเกรียงกันตินันจะไปตระกูลกันตินันจะไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะหรือในหลายตระกูลที่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับที่ได้เข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นว่านะครับ